บ้านนา ชาแนล มาทักทายสวัสดีเพื่อนๆอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันพอกันค่ะ นวลจันทร์บ้านนา ชาแนลเด้อ มีใครอยู่ไหมเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ทักทายยามบ่ายค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า พี่ศศินันท์ พาพี่น้องลงทงก่อน วันนี้เราจะลงทุ่งกัน บ่อยากร้องฮัก ปาตัน ไปเลี้ยงควายกันเถอะ พูน พาพี่พาน้องมาเบิ่งพ่อใหญ่เอาควายไปเลี้ยง เอาควายไปกินน้ำหน่อยเตี้ย คือได้เอาไปกินตะเวนแท้ ฮะ <laughs> โอ้ย ข้าใส่โทรศัพท์ไลฟ์สดอยู่เลยบ่ได้ถ่ายคลิป ตอนพ่อใหญ่พาควายไปกินน้ำซ้ำ ตาตัน น้อโอ้ยน้องท้องกับจูงควายอยากไปเลี้ยง อยากเลี้ยงควายช่วย พ่อใหญ่ติ สวัสดีค่ะทุกคน หนีหนีหนี ขับมาแล้วพ่อใหญ่ก็เอาควายไปกินน้ำ วิถีคนชนบท วิถีคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องเคยเห็นว่าสมัยนี้บ่ค่อยมีแล้วเด้คนเอาควายมานอนน้ำ นอนล่ามเล่นสบายสบาย หลังจากที่เฮาให้ควายมากินหญ้าประมาณจัก สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแล้วบัดนี้ก็สิได้เวลาเอาไป กินหญ้าอยู่ในคอก ให้น้องควายมาอาบน้ำกินน้ำให้อิ่มหนำสำราญ น้ำในสาเฮากับปีนี้ก็โอ้รู้สึกว่าได้น้ำหลาย ได้ใช้มุมปีดอกมั้งนี่น้ำหลายขนาด ควายเฮาก็ ตัวใหญ่ๆนี่ก็ชื่อ แม่ชวนชมตัวน้อยๆก็น้องกฐิน กับพี่ดอกรัก มีควายอยู่สามตัว บรรยากาศบ้านเฮา มื้อนี้ก็ถือว่าบ่แดดหลายปานใด ข้าวก็พอเกี่ยวแล้วล่ะพี่น้องป๊าดแต่ว่าน้ำหลายขนาด ป้าเพิ่นว่าสิมาเกี่ยวเอาไปขายแล้วแต่ว่าน้ำน้ำหลายก็ลงอั่น รถเลยลงเกี่ยวบ่ได้ เพิ่นยังปล่อยน้ำถิ่มบ่นี่ตาปัน
ปล่อยออกมันน้ำไหล
เออมันก็หลายโพดหลายเกินรถมันลงบ่ได้ดอกนี่
ของเราตั้งอยู่ต่ำผม แต่ก็ถามกันลงหมด
ปล่อยมาแต่หน้าเฮาพุ่นน่ะ
ไว้หัวไว้
เออ สมัยตะกี้เป็นเด็กน้อยกัน สวัสดีค่ะน้องยา น้องยาเคยเห็นไหมเนี่ยเคยได้สัมผัสชีวิตคนเลี้ยงควายไหม สมัยตะกี้ยายนวลก็เลี้ยงควายจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ขึ้นได้บ่น่ะขึ้นได้บ่น่ะเออเก่งเก่งเก่ง น้ำหลายขนาด ข้างเทิงพุ่นเพิ่นก็ปล่อยน้ำมาเพราะว่าทุกคนก็สิอยากเกี่ยวข้าว เฮาเป็นที่ลุ่มเฮาก็เป็นที่รับน้ำ เอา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  โอ้ควายกินหญ้าอิ่มขนาด เอาไปเข้าคอกได้แต่ หรือเลี้ยงก่อน บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง บรรยากาศดีดีแดดก็บ่ค่อยแห้งปานใด ก็เลี้ยงควายอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ บ้านทุ่งบ้านท่าเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็สิอากาศถ่ายเทโล่งโปร่งสบายเงียบสงบ บ่คืออยู่ในบ้านอยู่ในบ้านก็สิ เสียงเจี๊ยวจ้าวแหน่จักหน่อยเฮาก็เลยย้ายออกมาอยู่ทุ่งอยู่ท่า มาอยู่ผู้เดียวเดี่ยวเดี่ยวโดดโดดก็สบายดี แต่ว่าก็บ้านเราก็ติดถนนหนทางอยู่รถก็ผ่านไปผ่านมา ถือว่าสะดวกสบายอยู่สมัยนี้ ควายเราก็มีแต่โตกินหญ้าอิ่มอิ่ม บ่อยากลองรัก นานนานก็จะได้ไลฟ์สดเนาะพี่น้องก็บ่ ก็บ่รู้ว่าสิมีอิหยังมาเว้ามาทักทายพี่น้องก็เก็บบรรยากาศให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ ตาปันโบตันมันกินหยังวะ น้องทองไปไหนอะทอง ทองเอ้ย ปีนี้ข้าวอยู่นาก็งามงามพี่น้อง งามหลายก็จนล้ม อาทิตย์ก่อนฝนตกเทิงลม เอ่อ ลมก็แรงต้นข้าวเราก็เลยล้ม อันนี้เขาเอิ้นว่าข้าว ข้าว ข้าวพันธุ์อีเตี้ยพี่น้อง ขนาดพันธุ์อีเตี้ยต้นเตี้ยก็ยังล้ม โอ้ พี่อ้ายเพิ่นสิปลูกหยังน้อ เบิ่งพี่อ้ายหรือพี่เขยเพิ่นมาเตรียมดินเพิ่นสิปลูก อั่น นี่ เฮ้ย จะไปจับเอาหยัง น้องหมาเราเห็นหยังน้อ อ๋อเสียของ มานี่ ทอง น้องหมาเห็นหยัง เห็นหยัง ฮู้ หาตัวทุกคน <laughs>